อันนี้ก็เป็น Instant ชื่อว่า Storvagun เป็นชื่อบอสนั่นแหละ นี้เราใช้ ชุดเกราะของเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยแต่มาลงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดูไอ้ mitigation มันโคตรต่ำ <laughs> สดมาก รู้สึกสดมากฮะ ยิงเลยฮะ ปึ๊บ โอ้มาแล้วว่ะ ปึ๊บ เออมาหมดเลยพร้อมหน้าพร้อมตาดีมาก ปึ๊บปึ๊บ ล็อกเข้ามาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ บัฟนะบัฟ อืม เฮ้ย เอ่อตัวนั้นตัวออก ไม่เห็นมันมีบอสบอสบังพอดี มันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ ไม่ได้ดึง ทางนี้หลบ ท่านี้มันแรง โอ้โหเหยียบทีเดียวมือสี่เลยนะ ปึ๊บปึ๊บ มาละลูกน้อง ลูกน้องมาแล้ว รอบนี้ยักษ์สี่ครับ ยักษ์สี่มาเลยยักษ์สี่ ดึงไว้ดึงไว้ โอ้ท่านี้แรง หลบก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มันเล็งใช่ปะ เล็งมาทางนี้เพื่อน เออเล็งมา แต่ว่าความจริงแท้งอ่ะต้องพยายามล็อกบอสไว้ตลอดเวลา จะได้รู้ว่ามันใช้ skill เมื่อไหร่ ไม่งั้นถ้าโดน skill ไปจังๆนะมีโอกาสร่วง อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แย่ ทีแล้วกด debuff ไปสองอัน ห้าเปอร์เซ็นต์ สองอัน อ๋อมันเปลี่ยน phase พอดีโอเค มาละ กิกกี้กิกกี้มาละ กิกกี้ กิกกี้มาแล้วเหรอ เฮ้ยมาแล้วเหรอ กิกกี้เยอะเว้ยรอบนี้ เอ้าสกัดหน่อยพี่สกัดหน่อย โอ้โหแม่งสตันทางอันนี้ เอาลอยมานี่ เออ วอลเลอร์มันเล็งเราอยู่ ว้าว อันนี้แรง หลบหลังบอส สกัดสกัด มีแต่คนวิ่งหนี ไม่มีใครสกัดบอสเลยมีแต่วิ่งหนีบอส ต้องสกัดสกัดบอส เออไอ้ stun อีกแล้วแม่ง บอสมันจะมีท่าอย่างเงี้ยแบบสุ่มสุ่มตบ สุ่มตบไปเรื่อย อันนี้ now kill boss รอบนี้คิวบอสเว้ย เฮ้ยแม่งเจอท่าใบ ทันไหมไม่ทัน โหเกือบตาย เดี๋ยวก่อน กดกันตายไปแล้ว Do not for this day แม่เอ่อท่าชื่ออะไร ท่าชื่อว่า Never surrender กดไปแล้วเมื่อกี้ ผ่านแล้ว จบสักทีน่ะ อ่าฮะ thank you wanna do buff next ของมัน โอ้ไม่ได้ของเลย เดี๋ยวเราไปลง ฟอสบัฟต่อหกคน ฟอสบัฟมันจะได้ดีดมานะ เออเป็นดีด ทั้งหมดหกคนมันชื่อว่า ฟอสบัฟคิง ก็จะได้ โทเค็นของ festival นี้แหละประมาณ ประมาณสิบแปด แต่ได้รางวัลแค่รอบเดียวก็ตัวละครหนึ่งก็ทำรอบเดียวพอแล้ว Frost Buff โอเค ต้องเลือกโหมดของคน แอดดิส บันตูน ดู one time just for this just kill all cap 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 cam เฮ้ยโอ้ อ๋อมี healer ด้วยเหรอ โรโมเป็น healer ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แบบหมดหมดหกคนนี่มอนเยอะ ก็ ขึ้นชื่อเราทุกตัวแสดงว่ามันตบเรา แต่บางทีมันขึ้นชื่อเราแต่มันก็ไปตบคนอื่นนะมันมี skill สุ่ม มันโจมตีมั่วบางที ฝั่งนี้มาโคตรเยอะ ซุ่ม ปึ๊บปึ๊บเลือด ปึ๊บเลือดอ่า ร้อย เลือดได้ก็ชิลละ อันนี้ฮิวหมูปุ้ม ฮิวหมูแล้วก็เพิ่ม เพิ่มการเวทด้วยนะท่าเมื่อกี้ yes ไปต่อ เดี๋ยวเราแก๊งนี้ก่อนกันเพราะว่า รู้สึกมันตบมั่วเราไม่อยากดึงเยอะ ไม่ตบมั่ว ดึงมามันก็ไม่ได้ตบเราไม่ตบคนอื่น นะ เราดึงอยู่แล้วมันขึ้นชื่อเรามันไปตบนู้นเฉย เลยไม่อยากดึงเยอะเอา They they has random they have เขียน they have ได้ไง อันนี้ตกไวยากรณ์ <laughs> have have ไม่ใช่ have อึ๊บอึ๊บ ยัง กองต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึงไว้โค้มานี่เอาล็อกขา ยอด โอเค อันนี้ดูดไม่โดน ดูดซ้ำสองบึ้ม ซุ่ม ซุ่ม ตอนนี้เหมือนทุกคนแม่งโดนหมดอ่ะ มันโจมตีเป็นวงกว้างแล้วโดนทุกคน <laughs> เอา healer ไปแล้วคนแรกเลย healer มาแต่ได้ดู not for this day มั้งอ้าว ไม่ได้อะเกิดนู่นเลย โอ้มาเยอะมาเยอะ ไหนก่อนดีวะ สามตัว มาเยอะจัดบวยตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ย เอ่อ <laughs> เอาตายแล้ว คือดูดเลือดแม่ง เอาตัวนี้ไม่ได้โจมตีเราเหรอ มันโจมตีใครวะ โอเคโจมตีเราหมดแล้ว ยื้อหน่อย สามตัว ดูนี่ มีสองตัว มาก็มา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บฮิว ฮิวหมูนี่ฮิวหมู แต่ดันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะดันนี้เราอันนี้ลงลงหมดคน แต่ว่าเราลงสี่คนก็โอเคบางทีลงสามสามคนยังเคยลงมาแล้วเลย สามคนสองคนก็เคยลง หมดหกคนนี่แหละแต่ลงสองคนก็เคยลงมา <laughs> ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นทีหนึ่งมันไม่มีแบบโหมดทีสองไง อ่าเออมาเยอะเลย อย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วไอ้นู่นอีกสองตัว ตัว ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่หมด ดึงไม่หมด มาให้หมดนะ เอ้า อะไรวะฮะ เออดึงไว้ดึงไว้ คิวหมูทีหนึ่ง ตามสูตร ซุ่ม ตัวนี้มันจะ เอาสกัดไม่ได้ด้วยแหละหมุนติ้วเลย skill แม่งหมุนติ้วเลย อันนี้เซิร์ฟ lag แล้วไอ้ เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag โอเคครับ เคลมซะ เคลมแล้วก็ขึ้นบนขึ้นบน ปืด หมีใหม่แล้วหมี อืมมาดี ก็มาดีครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไล่เลาะมา this bad lag <laughs> ลากแบงหมดเลย เดี๋ยว healer ล่วงแน่นอน โอ้เยอะเนี่ย เยอะจัด อึ๊บอึ๊บ ดูดเลือดเฮ้ยแม่งโดนแดงๆเลยวะ เฮ้ยกระเด็นกระเด็น ดึงก่อนดึงบอลก่อนดึงบอลก่อน ซุ่ม ฟิวหมูไปหนึ่งดอก เฮ้ย โอเค อ่ะนี่มันขึ้นชื่อเรานะไปตกคนอื่น <laughs> ไม่รู้ยังไง มันสุ่มไงสุ่มมั่วบางทีดึงบอลมันก็ดึงไม่อยู่มันตบมั่ว โอเค คนนี่มอนเยอะมาก สอง ดึงไว้ดึงไว้ ซุ่ม อีกรอบหนึ่ง ซุ่ม โอเค เหลือตัวนู้นใช่ไหมตัวนู้นดึงไม่ถึงแม่งอยู่ไกลต้องใช้ท่าดึง ใช้ท่าดึง นี่ไง เหลือตัวนู้นตัวนู้น ตัวนู้นแม่งสายโจมตีไกลไหม โอเค รอบสุดท้ายแล้วมั้ง เวฟสุดท้ายน่ะ โคตรแหลกอะ skill ไม่ยังหมุนติ้วเลย นะ <laughs> เพิ่งจะออก skill delay ไปแม่งประมาณห้าวิอะ เอาเลย ขยับไม่ได้ไว้ monster แม่งนิ่งหมด ยังไงยังไง เอากด skill ไม่ออกอีก เอาเฮ้ย โอ้ยมาอื้อเลย ไปรับน้องหน่อย นี่ไงกดใส่ กดใส่ไปดอกนึง นี่ตัวนึงอ่ะ กดไปดีนี่ เอ๊ะได้ตัวนั้นยังไงอ๋อมันตีเราอยู่แล้วนะไม่เป็นไร กดคิวหมูไปดี สกัดปุ๊บอ่า เดี๋ยวมันขึ้นชื่อเรานะจะไปตบคนอื่น วิ่งไล่คนอื่น <laughs> แต่มันขึ้นชื่อเรา งงงง monster แถวนี้แม่งงงงง โอ้มาเยอะมาเยอะ ดึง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 ซุ่ม สองตัวครับ นี่แม่งดึงไม่ถึงว่ะ อยู่ก็ไกลไปวะ ดึงมาดิ อ่า ใกล้ๆดู ใกล้ๆหน่อย ซุ่ม สวยนี่จะเป็นบอสแล้วล่ะรอบนี้ เนี่ยข้างบนนั่นก็เป็นบอสตัวหนึ่งบอสลับ โอ้ มาเยอะ ซุ่ม ฝั่งนู้นก็มา ปึ๊บ นี่บอสป่าวะ ใส่ดึงผิดตัวดึงดึงหมุนรอบหนึ่งปึ้ง บางทีมาเยอะก็ไม่รู้นะดึงตัวไหน ดีกดผิดกดถูกมอนเยอะเกิน ตัวนี้ เออ เราขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน นี่เป็นเสือเป็นเสือเนี่ย เอ้ากดผิด <laughs> ลากไปลากไป ลากไป ซุ่ม ซุ่ม โอเคเรียบร้อย โดดไป Thank you บุ้ม เนี่ยได้ฉายา นี่ ไตเติ้ล เปิดเปิด เปิดนะ ฟอส อ่า ฟอสบัฟคิงหรือคิงอะไรคิงฟอส ฟอสบัฟคิง แล้วก็ตั้งฉายาได้นะ ฉายาเนี่ย ตั้งได้ครับ ชื่อว่า ฟอสบัฟคิงเนี่ยแหละ ฟอสบัฟคิง โอเค